สวัสดีแฟนวอลเลย์บอลทุกท่านครับมาติดตามกันต่อนะครับสำหรับการแข่งขันวอลเลย์บอลชาเลนจ์คัพนะครับซึ่งเป็นวอลเลย์บอลชายชาเลนจ์คัพสองพันยี่สิบสาม ซึ่งเป็นการชิงแชมป์เอเชียนะครับหรือที่เรียกว่า AVC สองพันยี่สิบสาม นั่นเองคุณผู้ชมทีนี้นะครับสำหรับทีมชาติไทยเนี่ยนะครับจะพบกับเวียดนามในวันนี้นะคุณผู้ชมเวลาอัปเดตเป็นที่เรียบร้อยนะครับส่วนช่องทางการชมถ่ายทอดสดเนี่ยนะครับก็จะเป็นลิงก์เพจเหมือนเดิมนะครับที่ทำการถ่ายทอดสดน่าจะสามารถที่จะทำการได้แล้วคุณผู้ชมซึ่งคู่ของไทยกับอินโดนีเซียเนี่ยครับค่อนข้างที่จะขัดข้องนะแต่ว่าก็เป็นไปได้ด้วยดีนะครับสำหรับในเรื่องของการชมถ่ายทอดสดนะทีนี้นะครับคุณผู้ชมสำหรับในวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ การแข่งขันวอลเลย์บอลชาย เอ วี ซี Challenge Cup สองพันยี่สิบสาม ครั้งที่ สี่ ปี สองพันยี่สิบสาม ในรอบ หก ทีมสุดท้ายนะคุณผู้ชม ณ สนามมหาวิทยาลัยไทเป กรุงไทเป ไต้หวัน วอลเลย์บอลชายไทยพบกับอินโดนีเซียนะ ซึ่งในวันที่ สิบสาม กรกฎาคมที่ผ่านมานั่นเองนะครับ เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาประเทศไทย ผลปรากฏก็คือทีมชาติไทยเอาชนะทีมชาติ อินโดนีเซียไปได้นะครับสามต่อสอง เซต ด้วยสกอร์ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเจ็ด ยี่สิบต่อยี่สิบห้า ยี่สิบห้าต่อสิบหก แล้วก็ สิบห้าต่อสิบสอง ซึ่งสำหรับทีมชาติไทยนะครับถือได้ว่าทำผลงานได้อย่างดีเยี่ยมนะเพราะว่าชนะอินโดนีเซียแชมป์ซีเกมสามสมัยนะคุณผู้ชมเพราะว่าอินโดนีเซียเนี่ยนะครับตามที่เราเห็นฟอร์มการเล่นเล่นได้สุดยอดมากคุณผู้ชมแต่ว่าทีมชาติไทยก็พิชิตมาได้นะโดยภายใต้การนำของทีมนะครับโดยโค้ชปาร์คนะครับปาร์คกีวันนะคุณผู้ชมเป็นกุนซือชาวเกาหลีใต้นะครับซึ่งเขาสามารถแก้เกมได้นะคุณผู้ชมอันนี้ยอมรับเลยนะทีนี้นะครับเราชนะอินโดนีเซียไปแล้วนะรอบก่อนรองชนะเลิศเราก็จะไปพบกับเวียดนามนะครับซึ่งเป็นสายการแข่งขันนะคุณผู้ชมมันจะมีอยู่สองสายคุณผู้ชมก็คือเป็นคู่ของวันที่สิบสามกรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ยไทยกับอินโดไทยชนะนะครับส่วนคู่ของบาห์เรนกับออสเตรเลียเนี่ยแอดมินไม่แน่ใจว่าใครชนะนะแต่ว่าถ้าเป็นคู่ไทยกับอินโดไทยชนะแล้วเนี่ยนะครับต้องไปเจอกับเวียดนามในวันนี้นะครับวันที่สิบสี่กรกฎาคมส่วนอีกคู่หนึ่งนะครับระหว่างบาห์เรนกับออสเตรเลียเนี่ยนะครับใครชนะไปเจอกับเกาหลีใต้ส่วนที่มานะครับของรอบบายทั้งเกาหลีใต้และก็เวียดนามเนี่ยน่าจะมาจากการจับฉลากนะคุณผู้ชมนะซึ่งมันก็เป็นไปตามสายการแข่งขันของเขานะครับทีนี้นะครับทีมชาติไทยจะพบกับเวียดนามครับในวันนี้วันที่สิบสี่กรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับคุณผู้ชมเวลานะครับย้ำนะคุณผู้ชมนะเวลาเรามีนัดกันนะก็คือเวลา สิบสี่นาฬิกานะครับ สิบสี่นาฬิกาของวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เรามีนัดกันนะครับ ดูวอลเลย์บอลทีมชาติไทยพบกับทีมชาติเวียดนามนะครับในศึก Challenge Cup สองพันยี่สิบสาม หรือ เอ วี ซี สองพันยี่สิบสาม นั่นเองนะ ซึ่งถ้าเกิดว่าทีมไหนชนะจะเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศคุณผู้ชมสำหรับเวียดนามเองเนี่ยนะครับเขาชนะไต้หวันมา สามต่อหนึ่ง เซตนะครับเขาก็เลยเข้าสู่ในรอบรองชนะเลิศนั่นเองนะคุณผู้ชม ทีนี้นะครับ สำหรับการถ่ายทอดสดเนี่ยก็จะเป็นเพจ เอ วี ซี เหมือนเดิมนะแอดมินแปะลิงก์เอาไว้ใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ใต้คอมเมนต์นะครับสามารถที่จะกดเข้าไปในลิงก์แล้วก็ดูการถ่ายทอดสดได้เลยครับคุณผู้ชม สำหรับการคาดการณ์เรื่องของการส่งนักกีฬาลงทำการแข่งขันนะคุณผู้ชมของโค้ชปาร์คเนี่ย ซึ่งเป็นชุดแรกที่จะลงในรอบรองชนะเลิศพบกับเวียดนามเนี่ยน่าจะเป็นตัวเซตนะครับน่าจะเป็นมาวินนะคุณผู้ชมบีหลังนภาเดช บอลเร็วกฤษดาประเสริฐ แล้วก็หัวเสาอนุอนุรักษ์ ตัวรับอิสระจะเป็นธนพัฒน์นะครับน่าจะประมาณนี้นะส่วน ผู้เล่นคนอื่นนะครับก็จะเปลี่ยนกันไปตามความเหมาะสมในการแข่งขันนะคุณผู้ชมซึ่งโค้ชปาร์คเนี่ยนะครับเขาถือได้ว่าเขาแก้เกมได้ดีมากๆเลยคุณผู้ชมแก้เกมกับอินโดนีเซียเนี่ยทำให้อินโดนีเซียค่อนข้างที่จะระบบรวนเหมือนกันนะในช่วงของเซตที่สี่นะครับแล้วก็นำไปสู่ความพ่ายแพ้ในเซตที่ห้าให้กับทีมชาติไทยทีมชาติไทยก็ถือได้ว่าสามารถที่จะแก้เกมอินโดแล้วก็คว้าชัยได้นั่นเองนะคุณผู้ชมก็ถือได้ว่าชนะแบบหืดขึ้นคอแต่ว่าก็ชนะเหมือนกันนะประมาณนี้นะทีนี้เนี่ยนะครับแอดมินก็ขอบรรยายให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับ แมตช์ที่แบบบีบหัวใจมากๆนะครับก็คือไทยชนะอินโดนีเซียสามต่อสองเซตเนี่ยนะครับ แข่งไปทั้งหมดห้าเซตด้วยสกอร์นะคุณผู้ชม ก็คือยี่สิบต่อยี่สิบห้า ยี่สิบเจ็ดต่อยี่สิบห้า ยี่สิบห้าต่อยี่สิบ สิบหกต่อยี่สิบห้าแล้วก็สิบสองต่อยี่สิบห้านะครับสำหรับเซตแรกทีมชาติไทยเอาชนะอินโดนีเซียไปก่อนนะครับยี่สิบห้าต่อยี่สิบถือว่าเซตแรกเนี่ยทีมชาติไทยลงโชว์ผลงานได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะในเซตแรกเนี่ยนะครับถือว่าระบบอะไรต่างๆเข้ากันได้ดีหมดเลยนะส่วนในเซตที่สองเนี่ยนะครับ อินโดนีเซียเอาชนะไทยได้ครับด้วยสกอร์ยี่สิบเจ็ดต่อยี่สิบห้าเซตนี้นะครับชนะดิวส์กันนะครับซึ่งเซตนี้ต้องบอกเลยว่าสูสีกันมากๆนะครับออกใครก็ได้นะคุณผู้ชมแต่ว่าอินโดนีเซียเขาก็คว้าไปได้นะเป็นหนึ่งต่อหนึ่งส่วน เซตที่สามนะครับเซตที่สามเนี่ยอินโดนีเซียยังโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับเอาชนะไทยไปได้ยี่สิบห้าต่อยี่สิบซึ่งเขาก็ขึ้นนำเป็นสองต่อหนึ่งในเซตที่สามนะครับอินโดนีเซียแก้เกมมาดีมากคุณผู้ชมทำให้ทีมไทยเนี่ยนะครับระบบการเล่นรวนแล้วก็เกมรุกเนี่ยทำแทบจะไม่ได้เลยนะคุณผู้ชมแล้วก็มาเจอกันที่เซตที่สี่ครับสำหรับเซตที่สี่เนี่ยนะครับด้วยความชำนาญเชี่ยวชาญของโค้ชปาร์คชาวเกาหลีใต้เนี่ยนะครับแก้เกมได้อย่างดีนะครับสำหรับในเซตที่สี่ทำให้ทีมชาติไทยเนี่ยนะครับพลิกชนะมาได้ ยี่สิบห้าต่อสิบหก รวมถึงกำลังใจนะครับที่กลับมาของทีมนักกีฬาไทยแล้วก็ตัวผู้เล่นเองนะครับเริ่มมีความมั่นใจในการเล่นระบบทีมเริ่มดีขึ้นนะครับการแก้เกมดีขึ้นจากโค้ชด้วยนะครับจากนักกีฬาด้วยทำให้ระบบประสานงานต่างๆมันดีนะทำให้เซตที่สี่เราชนะอินโดนีเซียไปอินโดนีเซียนะครับรวนมากๆเลยในเซตที่สี่นะครับส่วนในเซตที่ห้าเนี่ยคุณผู้ชมถือว่าสูสีกันนะนะครับเท่าที่ดูเนี่ยสูสีกันพอสมควรแต่ด้วยความแข็งแกร่งของทีมชาติไทยแล้วก็การแก้เกมที่ดีพอนะทำให้ทีมชาติไทยเอาชนะไปได้ สิบห้าต่อสิบสอง นะครับพร้อมกับอนุชเนี่ยครับเสิร์ฟ เอช ได้ด้วยนะทั้งสองแต้มเลยนะครับช่วงของการปิดแมตช์นะคุณผู้ชมทำให้ทีมชาติไทยชนะไปได้สามต่อสองเซตนั่นเองนะสำหรับ ไทยพบกับอินโดนีเซียในรอบก่อนรองชนะเลิศที่ผ่านมานั่นเอง แล้วก็ส่วนทางด้านเวียดนามนะคุณผู้ชมอันนี้นะครับแอดมินเนี่ย เข้าไปทัวร์เพจเวียดนามมาขออภัยด้วยไม่ได้แคปมาให้ดูนะครับเขาคุยกันพอสมควรเลยนะเขาบอกว่าถ้าเจอกับทีมชาติไทยเนี่ยนะครับ คิดว่าน่าจะชนะได้เขาว่าอย่างนั้นนะที่จะเจอกันในรอบรองชนะเลิศเนี่ยเพราะว่าเหงียนเนี่ยบอกว่าต้องการที่จะเป็นแชมป์รายการนี้เพราะว่าผู้หญิงเนี่ยทีมชาติ เวียดนามที่เป็นวอลเลย์บอลหญิงเนี่ยได้แชมป์ Challenge Cup ไปแล้วนะคุณผู้ชมเขาก็จะไปแข่ง Challenger Cup ต่อไปในประเภทวอลเลย์บอลหญิงนะทีนี้เขาก็อยากให้วอลเลย์บอลชายของเขาเนี่ยนะครับได้แชมป์เหมือนกันนะคุณผู้ชมใน Challenge Cup สองพันยี่สิบสาม นี้เหงียนบอกว่าสู้ไทยได้นะครับแล้วก็คาดว่าจะเป็นแชมป์ได้ด้วยนะเขาบอกงั้นนะไม่ใช่ว่าคุย คนสองคนนะคุณผู้ชมอันนี้คุยกันเยอะเลยนะมันเป็นเพจของชาวเวียดนามโดยตรงนะทั้งนี้เนี่ยนะครับเขาก็ไม่ได้ประมาทไทยหรอกแต่เขาก็มองว่าเขาสามารถที่จะสู้ไทยได้นั่นเองก็รอติดตามรับชมกันนะครับซึ่งกองเชียร์ทีมชาติไทยกับกองเชียร์เวียดนามเนี่ยนะครับก็ไม่ได้ต่างกันนะจำนวนผู้ชมในการเชียร์เนี่ยนะครับรวมถึงข้อความตอบโต้วาทีกันก็พอสมควรนะก็รอติดตามกันต่อไปน่าจะสนุกนะครับอย่าลืมนะครับเรามีนัด สิบสี่นาฬิกาของวันนี้นะคุณผู้ชม สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มาให้แรงเชียร์แรงใจทีมชาติไทยกันนะครับสำหรับวอลเลย์บอลชายชาเลนจ์คัพ สองพันยี่สิบสาม หรือ AVC สองพันยี่สิบสาม สำหรับแชมป์รายการนี้ไม่ว่าจะทีมชาติใดก็ตามจะมีสิทธิ์ไปเล่นใน Challenger Cup สองพันยี่สิบสาม เพื่อที่จะไต่เต้าไปถึง VNL สองพันยี่สิบสี่ นั่นเองนะคุณผู้ชมก็เป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้กับทีมชาติไทยไม่แน่เหมือนกันนะคุณผู้ชม ทีมชาติไทยอาจจะถึงชั้น VNL แล้วเราจะเชียร์กันสนุกทั้งวอลเลย์บอลชายวอลเลย์บอลหญิงในอนาคตนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับแล้วท่านจะได้ไม่พลาดการสรุปผลวอลเลย์บอลและกีฬาสวัสดีครับ